สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้โน้ตบุ๊กเก่าครับผม แล้วก็ทีวีเครื่องเก่านะครับ ที่จอมันเสียแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมา reuse กันนะครับ ก็ผมจะใช้จอโน้ตบุ๊กเนี่ย นะครับ เอามาแทนจอทีวีนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วอะไรข้างในตรงนี้ผมจะแกะออกนะครับ แล้วก็เอาไปขายต่อ <laughs> โอเค อันดับแรกก็เดี๋ยวไปรื้อข้างในนี้ออกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาจอโน้ตบุ๊กออกมาด้วยนะครับ โอเค ไปรื้อกันเลยแล้วกันนะครับ
เอาล่ะนะครับโหขั้นตอนนี่คือ ผมแกะทุกอย่างนะครับในเครื่องเพื่อที่เอาจอออกมานะฮะ แกะเอาแบบหมดเลยนะครับการ์ด Wi-Fi ก็ออกมาด้วย <laughs> ที่ไหนได้มันมีหมุดนะครับอยู่ตรงนี้ตรงจอนี้นะครับผม เอาหมุดออกแล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตเสร็จก็ค่อยๆเอาขอบจอออกนะครับ เอาขอบจอออกเสร็จแล้วก็เอาบานพับออกนะครับบานพับตรงนี้นี่สำคัญมากนะครับต้องเอาออกแบบด้วยความระมัดระวังนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะเห็นนะครับสายแพรจอตรงนี้เราก็จะมีรุ่นจออะไรประมาณนี้ แล้วตรงนี้ภาพตรงนี้ก็เอาไปขยายในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าสายจอเรานั้นใช้กี่ pin นะครับมันจะมี 30 pin 40 pin นะครับ50 pin 60 pin แล้วแต่นะครับจอแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของผมเป็น 40 pin ผม เอาไปขยายในจอคอมพิวเตอร์อีกทีนะครับเพื่อ จะได้ดูเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับการแกะดูจอโน้ตบุ๊ก โอเคนะครับผมอันนี้ก็มาดูชุดแปลงนะครับหน้าจอที่ผมสั่งมานะก็ อันนี้เดี๋ยวแกะ กล่องกันเลยแล้วกันเนาะ ขออนุญาตนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้แล้วก็มาทดสอบ กับจอ โน้ตบุ๊กเก่าของเราก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือ ไม่ได้นะครับว่า เนาะ แกะออกมาอันนี้ชุดนี้ จะมีสายนะครับแล้วก็มีแผง มีชุดแผงแปลงแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับอันนี้ผมสั่งเป็นชุดเลยนะครับ อันนี้วิธี flash firmware นะครับเนาะอันนี้วิธี flash firmware เนาะในทางร้านเขาก็ใส่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายนะครับอันนี้สาย 40 pin นะครับผม เพราะว่าจอโน้ตบุ๊กผม จอโน้ตบุ๊กเก่าผมเนี่ยที่ผมแกะออกมาเนี่ยมันเป็น 40 pin นะครับ นี่นะครับ 40 pin นะครับขออภัยเสียงทีวีพ่อด้วยนะครับผม พอดีพ่อดูทีวีเนาะ มีทุกคลิปนะ <laughs> อันนี้รีโมทนะครับรีโมทนะฮะ มีรีโมทมาด้วยเนาะ มีรีโมทมานะครับ แต่น่าจะไม่มีถ่านนะ ดูจากสภาพแล้วนะมันไม่มีถ่านแน่นอน นั่นว่าแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมมีถ่านอยู่นะครับ ผมมีถ่านรีโมททีวีเก่าอยู่นะ โอเค อันนี้ชุด ปุ่มนะฮะอันนี้ปุ่มนะครับ ใช้กับ เมนบอร์ด controller น่าจะเป็นตัวนี้นะ เมนบอร์ดนะ controller นะครับ บอร์ดแปลงน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็นึกว่าจะใหญ่นะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ จิ๋วนะครับ นี่คือบอร์ดแปลงนะครับ นี่ ก็จะมี HDMI มี VGA มี TV ไอตัว3สีนะ RCA นะฮะ ชุดแบบเก่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกหูฟังนะครับ อันนี้ USB นะครับ เขาเขียนว่า earphone out นะครับ หูฟัง แล้วก็ PC audio in นะครับ สามารถที่จะเอาเสียงจากคอมเข้ามาในนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับผม อันนี้ 12 12 แล้วก็ BO อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอตรงนี้ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ 6 แอมป์นะครับ มีอะแดปเตอร์ 6 แอมป์ด้วยนะฮะ อันนี้อะแดปเตอร์ผมก็สั่งร้านเดียวกันเลยนะครับ ก็เขาจัดมาเป็นชุดเลยกล่องเดียวเลยนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์ 6 แอมป์นะฮะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากผู้ขายนะครับ ก็ เขาแนะนำให้ใช้ 3 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยเอา 6 แอมป์ไปเลยนะครับ เผื่อนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ปกตินะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ต่อเข้ากับจอที่ผมมีแล้วกันเนาะ เอาละวิธีการต่อนะครับ ก็อันนี้เนี่ยจอเนี่ย ผมแกะเอากรอบออกนะครับ ก็มันอันนี้มันเป็นจอโน้ตบุ๊กนะ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเอากรอบมันออกนะครับผม อันนี้ก็ใช้ไขควงแบนเล็ก ๆ นะครับ ค่อยๆ บิดขอบนะฮะขั้นตอนตรงนี้ก็ระวังนะครับ อย่าให้โดนจอข้างในนะครับ แล้วก็ เอาน็อตยึดตรงนี้ออกด้วยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ เราเวลา ขั้นตอนตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ ต้องเบาๆมือนะครับ อย่ารุนแรงนะครับผม ทีนี้ก็พลิกครับผมกลับหลังนะฮะ ไม่ใช่กลับหลังหันนะ <laughs> นี่นะครับ แกะเอาตรงนี้ออกนะครับ นี่ตรงนี้จะมี 40 พินอยู่นะครับเราก็เหมือนจะหมดอายุแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเอาเทปใหม่มาติดได้เลยนะครับ โอเค สายพินตรงนี้นี่อย่าขยับบ่อยนะครับ มันอาจจะขาดได้นะฮะ มันจะมี กระเดื่องอยู่นะครับ ปลดออกนะครับ อันนี้สายขาดเรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ 40 พินนะครับ ก็เอาฟันดูนะครับ ตรงนี้ไม่มีฟันนะฮะ ใส่ผิดนะ อย่าใส่ผิดนะครับ นี่มันมีฟันนะใส่ฟันเข้าไปด้วยนะฮะ ฟันจะอยู่ด้านบนนะครับผม อย่าใส่ผิดนะครับ ด้านล่างไม่มีฟันนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวยังไงกันเนี่ย อ๋อ ถูกละ เขาเอาฟันขึ้นบน นี่ดูอันเก่าก็ได้เนี่ย เอาฟันขึ้น อันนี้ผมใช้แสงจากธรรมชาติ มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับผม
ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่สายขวาบีบให้พร้อมกันนะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยครับแล้วก็ เทปเนี่ยเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมจะเอาแปะไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาอีกอันนึงมาใส่ประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขยับนะเดี๋ยว ถ้ามันปกติแล้วก็ค่อยติดนะครับทับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็หัน จออย่างนี้ขึ้นมาครับ เอาล่ะมาดูนะครับ ทีนี้สายตรงนี้เราก็เอามาต่อเข้ากับบอร์ดนะครับผม บอร์ดแปลงนะฮะอันนี้เนี่ยช็อกเก็ตเนี่ยนะครับถ้า มันไม่ใช่ของมันเนี่ยมันจะเสียบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแต่ละอันมันไม่ pin ไม่เท่ากันนะครับผม โอเคเอาละนะครับวิธีการต่อนะครับอันนี้มันมีจุด mark อยู่นะครับตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะแล้วอันนี้ก็มันจะมีจุด mark อยู่นะครับตรงนี้นะครับอันสุดเลยนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับผม ใส่ให้ตรงนั้นเนี่ยอันนี้ หรือจำง่ายๆก็คือไอ้สีแดงไฟสีแดงเนี่ยอยู่ตรงข้าง capacitor นะครับฝั่งนี้นะฮะ ตัวกลมๆเนี่ยนะฮะ แล้วอันนี้นะครับอันนี้เป็น2 4 2 4 6 7 pin นะครับ7 pin น่าจะใส่ตรงนี้ นะครับ7 pin น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าต่ออะไรนะฮะ อันนี้ไว้ต่อไฟเอาไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ไอตัวปุ่มกดเนี่ยต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ขอเอาเฉพาะออกมาเฉพาะสายก็ได้เนาะ อันนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็อะแดปเตอร์นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาอะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าไปใน บอร์ดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับไฟก็จะติดแล้วตอนนี้นะครับ ทีนี้ก็กด power นะครับ power ตัวนี้นะฮะกดเลยนะครับ ติดไหมเอ่ย โอเคเอาละครับผมเมื่อกี้นะฮะจอ ตัวนู้นนะครับที่ผมเสียบเนี่ยมันเสียนะครับมันไม่ติด นะครับอันนี้วิธีการต่อสายก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ แล้วก็เมื่อกี้ผมกด power ไม่ติดนะ power พอเปิดติดมันจะเป็นสีฟ้านะครับอันนี้ผม ใช้รีโมทละนะครับ อ่ะทีนี้เสียบอะแดปเตอร์นะครับดู อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม power ครับนะฮะตรงนี้นะครับที่เขียนว่า power นี่ครับ ให้เป็นสีฟ้านะฮะ มาแล้วครับ ติดแล้วครับตอนนี้ฮะอันนี้จอจะเป็นเส้นนิดนึงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า สายแพรข้างหลังมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรเป็นที่สายตัวนี้ไหมนะครับมันเป็นเส้นนะฮะ หรืออาจจะเป็นที่สายแพรข้างหลังตรงนี้นะหรือว่ามันเป็นเส้นอยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน จะอาจจะเป็นที่จอก็ได้ <laughs> ตรงนี้นะครับมีเลือก Input ได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมี PC มี Media นะครับ Media ก็คือเป็น USB นะ เมนูเขาจะเป็นอย่างนี้เอา เข้า Media ทำไม กด Input นะครับกด นี่นะครับ ATV ก็คือ Analog TV นะครับที่เป็นเนี่ยเสาอากาศนะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็น HDMI นะก็มาเลือกเป็น HDMI แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา HDMI เสียบดูนะครับ HDMI ตัวนี้เป็นกล่องAndroid TV นะครับอันนี้ เสียดายมากเลยจอตัวนั้นเสียนะครับ จอตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะครับ เสียบ HDMI เข้าไป มาแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นกล่อง Android TV นะครับที่ ผมดูประจำนะครับเป็นของ 3BB นะ ใช้ได้นะสวยปกตินะครับ ก็ปรับได้นะครับทีนี้ก็เหลือนะครับ ทำกรอบนะครับก็คือใส่ body นะ body ใส่กรอบใส่ body นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวก็ ไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูเมนู มันปรับภาพได้หรือเปล่า นี่ไงมันปรับภาพได้ด้วยนะครับ อันนี้เราสามารถปรับภาพได้นะ Standard Mid ต้องปรับต้องดูด้วยนะครับว่ามัน Dynamic Standard อันนี้มีเสียงด้วยนะครับ ผมชอบแบบซอฟๆนะครับประมาณนี้แล้วกันเมนูนี่ก็เหมือนทีวีเลยนะครับมีรหัสมี OS นะครับ ภาษานะฮะ นี่มีภาษาไทยด้วยนี่ มีตั้งเป็นภาษาไทยด้วย เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาไทยมันจะงงหรือเปล่าวะ นี่ไงความสว่างความเข้มนี่ไง อุณหภูมิสีเห็นไหมฮะ อุณหภูมิสีมาตรฐานเย็นนะครับอบอุ่นนะครับจอนี่มันต้องอ๋อมันต้องดูตรงๆอย่างนี้เนาะ เย็นอบอุ่น มาตรฐานนะครับมาตรฐานก็ได้นะครับอัตราส่วนนะครับ ขยายนะครับ 1:2 นะครับ 4.36 6/9 นะครับ เต็ม รู้สึกว่า 6/9 ก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้แล้วแต่นะลองปรับดูนะครับผมให้มันเข้ากับจอเรานะครับผมถือว่าใช้ได้นะแต่มันมีเส้นนะครับอันนี้ทำไงไม่รู้ แก้เส้นนี้ทำยังไงไม่รู้กันสำหรับการทดสอบบอร์ด บอร์ดใช้ได้ปกติ โอเคเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้รื้อ นะครับจอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปขายนะมี power supply แผง power supply ผมเอาไปไว้ในห้องละ อันนี้นะครับมันมีแผ่นไอ้บางๆนี่อยู่นะครับรู้สึกว่า บางทีนี่ผมจะเจาะลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเอาข้างในหลอด backlight ออกด้วยนะครับแล้วอันนี้ คือมันไม่มีอะไรแล้วนะคือหมดเลยนะครับผม ลำโพงนี่จะเอาไปต่อกับบอร์ดแปลงก็ได้หรือจะไม่ต่อก็ได้แต่ผมไม่ได้ต่อเพราะว่า ผมใช้ soundbar อยู่แล้วนะครับผมจะไม่ต่อ นะครับอันนี้จอนี่จอข้างในมันนะฮะผมออกเมื่อกี้นะครับ คือมันแตกไปแล้วนะครับเห็นปะ มุมตรงนั้นน่ะมันแตกนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเอาผมจะเอาเนี่ย อันนี้ที่ผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับก็ ผมเลาะเอา เขาเรียกว่าเอากรอบตรงนี้ออกนะครับมันมีบานพับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเจาะรูตรงนี้นะครับ4รูนะครับเพื่อที่จะนะครับยึดน็อตเข้าไปกับ แผ่นด้านหน้าของ ทีวีเดิมนะครับมันก็จะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จอเล็กซ้อนในจอใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยว มันมีแผ่นบางๆอยู่เอาแผ่นบางๆออกก่อนนะครับ มันมีแผ่นบางๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะจะเอาแผ่นหนาๆแผ่นเดียวพอนะครับมันมีแผ่นหนาๆอยู่ หรือไม่ก็สลับกันนะเราจะเอาแผ่นหนาๆไว้ด้านบนนะ ไม่รู้ว่าจะสลับได้ไหมนะมันมีแผ่นมันเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย ผมจะเอาแผ่นบางๆนี่ออกแล้วก็เหลือไว้แค่แผ่นหนาๆอันนี้แผ่นเดียว นะครับเพื่อประคองไว้ นะครับ ออกมาได้เลย เนี่ย เอ๊ะหรือเราจะไม่เอาออกดี ถ้าเราเอาออกมันจะไม่สมบูรณ์หรือเปล่า ผมอาจจะไม่ออกนะครับแล้วผมจะ อุ้ยอะไรหล่น อ๋อดินสอหล่น แล้วผมจะเอาจอตัวนี้เนี่ยวางเทียบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปขัดตรงนี้ก่อนแล้วกันดู เป็นที่ดินหมดแล้วนะฮะ ผมจะเทียบลงไปอย่างนี้แล้วก็จะเจาะอย่างนี้ครับเพื่อเอาสายลอดเข้าไปข้างในนะครับ เนาะสายเพื่อลอดเข้าไปต่อกับแผง ไอแผงตัวแปลงจอนะครับอีกทีหนึ่งโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวขอวัดแล้วก็เจาะก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนประกอบก็ค่อยประกอบให้ดูเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับวิดีโอนี้ อ่ะโอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้ mark จุดนะครับ อันนี้ผมก็เอากรอบออกแล้วนะเนี่ยกรอบอยู่เนี่ย นะ ผมเอาสว่านนะครับ ก็คือมันเป็นเครื่องเจียเนี่ย ผมเอาตัวนี้เจาะนะครับ อันนี้ผมจะ mark ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับสองตัวนี้ผมได้ขันเข้าไปแล้วแล้วก็ให้มันแทงเข้าไปในแผ่นนี้นะครับ ให้มันมีรอยนิดนึงนะครับให้มันมีรอยนิดนึงแล้วก็คลายออกแล้วก็จะเจาะนะครับผมเดี๋ยวผมคลายออกก่อนนะครับขั้นตอนนี้ก็เจาะให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับบอกเอ้ยทำไมตัดเยอะจังวิดีโอนี้นะฮะต้องตัดนะครับผมถ้าไม่ตัดนี่มันคลิปมันจะยาวนะครับประมาณชั่วโมงเลยอะนะครับอันนี้ยึดข้างบนก่อนนะฮะ โอเค อุ้ยเห็นหรือเปล่าเนี่ยมัน อุ้ยรอยไม่เห็น โอเคเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะเทคนิค ตอนนี้ผมได้ใส่น็อตแล้วก็ขันโอ้ยดินยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยล้างกัน นี่นะเราจะมาอย่างนี้นะขอโทษทีพอดีไม่ได้ถ่ายเองนานแล้วนะครับ นี่ ดินสอระบายเลยนี่แล้วเราก็เจาะลงไปเลยคลายน็อตออกแล้วเราก็เจาะเลยนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นด้วย เรียบร้อยครับทีนี้ มันจะใส่ได้นะโอเคพอดีเป๊ะ ทีนี้ก็เจาะรูตรงนี้บ้าง รูสายไฟเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เอาไปล้างแล้วกัน ใส่น็อตก่อนแล้วกันครับมาร์กรูครับ เดี๋ยวไม่ตรงนะฮะประคองไว้สัก2เกลียวก่อนโอเค โอเค ดินสอมา mark เลยครับตรงนี้ครับ เทปนี้ดึงออกได้ ดินสอมา mark เลย เราจะคว้านประมาณนี้ เรียบร้อยส่วนตรงนี้ออก โอ้โห เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือจอนะครับจอโน้ตบุ๊กนะครับนี่ก็คือสายที่จะต่อไปหาบอร์ดแปลงนะครับผมจะยัดเข้าไปในนี้นะครับในรูนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม อันนี้คือขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็วางมันลงนะครับให้ตรงล็อกนะครับตรงล็อกนี้นะแล้วก็ขันน็อตไปเลยนะครับ ขออภัยเสียงพ่อที่ดู YouTube ด้วยนะครับผม พี่สาวผมมาแล้ว อันนี้ก็ยึดไปเลยนะครับ <laughs> แป๊บนึงถ่ายวิดีโออยู่ นี่ก็ล็อกไปเลย นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเอากรอบไอ้ตรงนี้มาใส่ก่อน มาเอาละใส่กรอบกันนะฮะอันนี้ยึดน็อตในหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ประมาณนี้เลย กรอบมันอาจจะไม่ตรงนะเพราะว่าจอ อันเนี้ยเดิมมันเนี่ย เอ๊ะหรือว่าผมจะเอาเทปกาวติดไว้ดี นี่จอไม่ตรงรุ่นอีก <laughs> อ่ะประมาณนี้ใส่น็อตฮะที่นี่ น็อตตรงนี้ ใส่ไม่ได้นะตรงนี้มีเหล็ก <laughs> ไงดีเนี่ยไม่เป็นไรอ่ะตัวเดียวไม่เป็นไรใส่3ตัวก็อยู่แล้ว น้ำหนักมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันจอมันเบาๆเอง ใส่กรอบตรงนี้ก่อน ทีนี้ก็ยึดน็อตครับ ตอนแรกมีมันใส่ได้4ตอนนี้ใส่ได้2ใส่ได้3แล้ว มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย3ตัวก็น่าจะอยู่แล้วนะครับผม อุ้ย ทำไมรูไม่ตรง รูเอียง โอ้ยน็อตก็ยาวเหลือเกิน <laughs> ขันยากแท้ โอเคเดี๋ยวขันน็อตตรงนี้ก่อนแล้วกันบางทีนะครับก็ แค่นี้มันก็แน่นแล้วนะแต่ว่าผมว่าจะอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะเอา พุกนะครับพุกยางใส่ไว้นะครับเพื่อความแน่นนะ ผมจะใส่พุกยางนะครับใส่พุกยางเข้าไปนะครับผมข้างล่างตรงนี้เพื่อความแน่นนะ เมื่อกี้ลืมเอาคีย์มันด้วย ประมาณนี้เลยเอา ประมาณนี้แหละนะครับหมุนให้สุดนะหมุนให้สุดโอเคเดี๋ยวผมกลับด้านกันดีกว่า กลับด้านแล้วหมุนให้สุดนะ นี่ เป็นการ ยึดเลยครับผม ยึดไปในตัวแล้วก็ ไอ้ฮุกเนี่ยมันจะเป็นการเก็บคมน็อตด้วยนะครับ
ตัวขี้ตัวเหนียวตัว
โอ้ย หมุนยังยาก
ปวดของมัน
อ้าวหมุนตามอีก ก็แต่มันเข้าอยู่
โต
ได้แล้วล็อกได้แล้วครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็ไปต่อกับบอร์ดโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กรอบแล้วก็ไม่ใช่ดิต้องรื้อข้างล่างก่อนนะเนี่ย ผมต้องรื้อตรงนี้อีก
แปลกนะก็
ผมต้อง
แปลกไม่แปลกยังมี
<laughs> รื้อตรงนี้อีกเพราะว่า <coughs> จะต้องเอาสายตัวเนี้ย นะครับสายเนี่ย <laughs> พ่อขำ เพราะเอาสายตรงนี้นะลอดออกไป ข้างนอกนะครับเพื่อไปต่อกับแผงวงจรนะครับ โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมครับตรงนี้ผมมีการเจาะรูเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาสายไฟนั้นรอดออกไปครับข้างหลังตรงนี้ อันนี้รอดออกไปก่อน อันนี้หลอด backlight ผมเอาออกหมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มันเป็นที่ backlight อยู่นะแต่ไม่เอาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ระบบนั้นเลย ได้ละทีนี้ก็ใส่กรอบนะครับเอากรอบทีวีมาใส่ครับผม เสร็จแล้วครับทีนี้ก็เหลือแค่ต่อบอร์ดนะครับผม นี่ เอาบอร์ดมาต่อตรงนี้นะครับแล้วก็ประกอบฝาตรงนี้เอาละขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้เป็นบอร์ดแปลงที่ผมทดลองให้ดูก่อนหน้านี้ใช่ไหมนะก่อนนี้นะก่อนนี้ไม่ใช่ก่อนหน้านี้อันนี้ก็ผมจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เลยแล้วก็ล็อกไว้หรือไม่ก็เอาเทปติดไว้นะครับตรงนี้ประกอบเลยแล้วกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใส่เป็น HDMI เลยตรงนี้นะครับ ออกมาเลยนะครับ พ่วงเป็นสายออกมาเลยนะครับ เอาไปเสียบกับอุปกรณ์เลยนะครับ ประมาณนั้นนะ มันใหญ่ไปนะเนี่ย มัน body ไอ้ตรงนั้นอาจจะเข้าไม่ได้นะ โอเคคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ที่รับสัญญาณนะครับ สัญญาณรีโมทนะ กับไฟ และอันนี้นะครับ ไอ้ขั้วตรงนี้ ขั้วไฟตรงนี้ผมถอดนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ผม เอาออกนะฮะ ถอดเอาออกแล้วบัดกรีใส่เข้าไปครับผม มาตรงนี้แทน อะแดปเตอร์ผมเอาไว้ข้างนอกดีกว่านะครับ ตัดสินใจแล้วเอาไว้ข้างนอกดีกว่านะฮะ ไอ้ปุ่มเนี่ยเอาไว้ข้างในเหมือนกัน เพราะว่าเราใช้รีโมทไงตรงนี้ โอเค เดี๋ยวก็จะประกอบฝานะครับ ประกอบฝาแล้วก็ ทดลองให้ดูเลยนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเฮ้ยเกือบลืมนะเนี่ย ต่อสาย HDMI ไว้เลยนะครับ ผมจะต่อออกมาจากตัวนี้เลย แล้วก็โยงไว้ข้างนอกเลย นะครับ ผ่านเนี่ย ผ่านรูเนี่ย รูมันเริ่มเลยนะฮะ <laughs> โอเค เอาละตอนนี้นะครับ ผมก็อันนี้มีเก็บงานเล็กน้อยนะฮะเอาเทปดำปิดไว้นิดนึง ประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วทีวี DIY <laughs> ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ไฟ DC ครับ อันนี้ HDMI ฮะ เอาไว้เสียบกับกล่องครับผม เดี๋ยวเราจะจ่ายไฟให้เขาดูแล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ เสียบ โต๊ะนี่โดนความชื้นนะครับ มีฝนเล็กน้อยนะตอนนี้นะ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปครับ เสียบปลั๊กครับทีนี้ครับ มาเรียบร้อย เห็นไหมตรงนี้ผมเอาไว้ไฟแสดงสถานะ ผมไว้ตรงลำโพงเลยนะฮะ วันนี้กดเปิดครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ติดแล้วฮะตอนนี้ฮะ นี่ช่อง HDMI ที่มันขึ้นสีฟ้าก็คือ HDMI ผมยังไม่ได้เสียบนะครับผม <laughs> นี่รีโมทก็กดได้เลย นี่เมนูนะครับ ความสว่างโหมดเสียงอะไรต่างๆ จอฟ้านะครับ ได้หมดเลยนะครับ ภาษาที่ผมเข้าให้ดูก่อนหน้านี้แล้วก็เข้าได้ปกตินะครับ นี่ใช้ได้ปกตินะ อันนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงนะ เพราะว่า ผมใช้กับ soundbar อยู่แล้วทีวีตัวเนี้ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟแสดงสถานะนี่ไปอยู่ตรงลำโพงแทนนะครับ โอเค คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ถ้าหากมันมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยละกัน ตอนนี้ฝนลงแล้วนะครับ ผมต้องย้าย เข้าไปในห้องแล้ว โอ้โห เก็บของครับ เยอะเลย นะนู่นจอเดิมอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวรถซื้อของเก่ามาก็เอาไป reuse นะฮะ คลิปนี้เป็นการ reuse นะครับนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่นะครับ ลงทุนแค่ บอร์ดแปลงนะครับอะแดปเตอร์ นะครับ ก็ประมาณ 400 ผมหมดไปประมาณ 400 กว่าบาทนะชุดนี้นะครับ ก็จอนี่เป็นโน้ตบุ๊กเก่านะครับ อันนี้ที่มันเป็นเส้นนี่ตอนแกะผมอาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ คือที่ขึ้นมาไม่มีสัญญาณคือยังไม่ได้ต่ออะไรนะครับ มันก็เลย ไม่ขึ้นภาพนะฮะ มันขึ้นจอฟ้าก็สุดยอดแล้วนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ กด Like กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อ ให้ผมนั้นมี กำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมของเยอะมากเลย <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับ ไปเก็บของก่อนครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม อันนี้ถ้าใครมีโน้ตบุ๊กเก่าก็เอามาให้ผมได้นะ <laughs> ผมจะเอามาเปลี่ยนกับจอนี้ <laughs> นี่ลาไปก่อนครับ กด Like กด sub กดแชร์ไปแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยไปเลยครับผม
เปิดให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน มีเสียงพัดลมเล็กน้อยนะ